อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของทางเรากันก่อนเลยนะ ร้าน CookieRun Shop นะคะ รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบรกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะ สามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆ ได้ที่ Facebook ด้านล่าง เซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะ ตรง description ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ทาง Line ก็ได้เช่นกันนะ ตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะ เติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง 8bahtz ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเผื่อใครเนาะกำลังจะหาวิธีนะคะ ลงในส่วนของตีมังกรนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะให้ได้ สาม ดาวเนาะเนื่องจากว่านะคะมันเป็นเหมือนเป็นที่ถ้าเกิด สาม ดาวแล้วเนี่ยเราก็จะได้ของที่แบบไปซื้อเพิ่มเติมนะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมนะคะ ว่าทำทีมยังไงให้ได้ สาม ดาวนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะเซฟก็จะใช้เป็นอ่ามีป้าโฮลิเบอรี่ที่เขาอ่าค่อนข้าง fix ให้เราใช้งานนะคะ ก็จะมีน้องหมึกนะคะ มีปูเพียวเนาะแล้วเซฟก็จะเอาน้อง Snapdragon มาใช้ด้วยนะคะ เพื่อจะคอยช่วยฮิวอีกแรงหนึ่งแล้วก็ลดการอ่า stun นะคะ แล้วก็ไปเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนๆในทีมเพิ่มเติมเนาะนะคะ เริ่ม skill ค่ะ กดทุกตัวเลยนะคะยกเว้นปู่เพียวนะนะคะ เพื่อทำให้อ่าเข้าลายใช้ skill จากนั้นเมื่อเข้าลายนะคะ เลือดครึ่งหลอดแล้วค่อยกดปู่เพียวค่ะ จากนั้นนะคะกดน้อง Snapdragon ทุกครั้งที่ cooldown มานะคะ นี่ค่ะกดเข้าลายไปนะคะ แล้วเราก็จะสามารถนะคะฮิวปู่เพียวนะคะ ได้พอดีเลยเนาะปู่เพียวก็จะฮิวเข้าลายนะคะ ไม่ให้ตายค่ะ แล้วก็จะติดโล่พลังชีวิตนะคะ จากตัวของ Snapdragon อีกด้วย และก็ cooldown ของทางปู่เพียวนะคะ มันก็จะวนกลับมาพอดีค่ะทำให้เข้าลายเนี่ยสามารถยืนได้ และสองตัวนี้นะคะ ก็สามารถใช้ skill ได้เลยค่ะ แค่เพียง damage สองตัวนะคะ ก็สามารถนะคะ จบด่านนี้ได้อย่างง่ายดายแล้วเนาะเผื่อใครที่แบบว่าเฮ้ยไม่สามดาวสักที เพราะว่ามันตีค่อนข้างแรงนะลองใช้สูตรนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีท็อปปิ้งนะคะ ที่จะให้ทุกคนได้ดูไปพร้อมๆกันด้วยเนาะเพราะว่าเซฟเนี่ยปรับท็อปปิ้งใหม่นะคะ ส่วนหนึ่งเลยอ่าหลักๆนะคะเซฟจะใช้ป้านะคะโฮลี่เบอรี่เป็นที่จริงจะใช้ทั้ง cooldown ก็ได้เนาะหรือจะเป็นลดความเสียหายก็ได้นะคะเซฟอ่าทำทำลดความเสียหายไปก่อนเนาะเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถยืนได้นั่นเองค่ะ โอเคค่ะนะคะก็อ่าอันนี้นะคะจะเป็นของอ่า Holy นะคะ ซึ่งถ้ามี off ลอง cool time ติดมาด้วยก็จะดีมากๆเลยค่ะ และไม่ต้องตกใจไปนะคะสำหรับน้องหมึกนะในเมื่อ damage ของเราเนี่ยแรงอยู่แล้วนะคะเซฟก็เลยทำลดความเสียหายเพิ่มเติมขึ้นมาเท่านั้นค่ะ เพราะว่าน้องหมึกเนี่ยบางครั้งมันหลบ skill ไม่พ้นมันก็จะโดน damage ใช่ไหมล่ะคะแล้วเขาอาจจะตายแล้วก็ปลิวไปได้ในช่วงที่มังกรเนี่ยมัน skill มารอบที่สองนะคะแล้วมันก็จะปลิวตอนนั้นซะส่วนใหญ่เซฟก็เลยใส่เป็นลดความเสียหายล้วน กรณีที่ปู่เพียวอาจจะฮิวไม่ทันนะคะสำรองเอาไว้นะ นี่ค่ะประมาณนี้เลยนะคะ จะเน้นตอนอะไรบ้างนะคะ จะเน้นพลังโจมตีค่ะที่เซฟเน้น แล้วก็เน้น cool time off ลองลดความเสียหายก็จะดีมากๆ แล้วก็ถ้ามี cri มันด้วยก็จะดีมากๆเลย หรือใครจะลองอ่าใช้เป็นโจมล้วนก็ได้ off ลองลดความเสียหายมันก็สามารถยืนได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามังกรพ่นมารอบที่สองเนี่ยจะตายได้ง่ายนะคะทุกคน นี่ประมาณนี้เลยนะคะ คืนนี้เราทำเพื่อเอาสามดาวเฉยๆนะคะ ตัวนกหวีดเนาะก็จะตกไปอยู่ที่น้องหมึกและก็เข้าลายค่ะ ปูเพียวนะคะที่จริงเราสามารถใส่ cool time ได้มากกว่านี้อีกเนาะจะได้ heal ไวๆนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเซฟใส่เท่าที่มีไปก่อนค่ะทุกคนนะคะ ใส่ใส่ไปก่อนเนาะไม่ได้เน้นอะไรมากลดความเสียหายนะคะ ถ้าเกิดเหมือนกับตัว heal ของเรายืนได้อยู่แล้ว ก็ใช้แค่สิบเปอร์ก็ได้ค่ะ หรือไม่ต้องเน้นมากนะได้นะ แล้วก็เน้นในส่วนของ cool time ไปแทนค่ะ ตัวของเข้าลายนะคะ ก็เช่นเดียวกับตัวของน้องหมึกเลยนะคะ ที่เซฟเนี่ยจะใช้นะคะเป็นในส่วนของลดความเสียหายเข้ามาค่ะ อาจจะมี trick อื่นอันอื่นเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าก็สามารถนะคะใช้งานได้เลยนะคะทุกคน มันจะมีอาจจะมี trick อื่นเพิ่มเติมที่อาจจะง่ายกว่านี้นะคะ ก็อาจจะไปลองใช้ดูได้ตั้งแต่วิธีนี้เนี่ยเซฟรู้สึกว่าเออมันอาจจะง่ายสำหรับคนที่อาอาจจะทำลดความเสียหายมาไม่ได้เยอะมากหรือแบบตัวไม่ได้แบบปั้นมาเยอะมากนะคะ คือ damage เนี่ยมันทำเรื่อยๆได้เลย แค่ให้เราฮิวทันก็พอนะคะ จากที่เซฟลองเนาะแต่นะคะถ้าเกิดปล่อย auto หมด ตัวของปู่เพียวมันจะฮิวตอนช็อตแรกไปหมดแล้ว มันก็จะไม่สามารถฮิวช่วงที่แบบเข้าลายเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะทุกคนจากที่เซฟลองดูนะคะ เออตรงนี้ก็เลยแบบอาจจะมี trick เล็กๆน้อยๆสำหรับการกด skill ด้วยมือเพิ่มเติมนะคะ โดยที่ไม่ auto นะ ก็ยังไงเนี่ยหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะตะลุยด่านนี้นะคะ ไปสามดาวพร้อมๆกันนะ เป็น episode ในเนื้อเรื่องใหม่นะคะทุกคน เอาละค่ะเดี๋ยวรอดูการตีมังกรนะคะได้เลยเนาะ เดี๋ยวเซฟจะไปทำทีมตีมังกรก่อนนะคะ ในส่วนของ อ่าเขาเรียกไงด่านสุดท้ายของ episode เนื้อเรื่องพิเศษนี้นะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย